เรทเปิดบิลตัวแทน ของ natchawadi gold soap จำนวน สิบ ก้อน รวมยอดโอน หนึ่งพันสี่สิบ บาท ค่าแนะนำอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีค่าขนส่ง จำนวน ยี่สิบ ก้อน รวมยอดโอน สองพันสามสิบ บาท ค่าแนะนำอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ บาท ฟรีค่าขนส่ง จำนวน สามสิบ ก้อน รวมยอดโอน สามพันยี่สิบ บาท ค่าแนะนำอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ฟรีค่าขนส่ง จำนวน สี่สิบ ก้อน รวมยอดโอน สี่พันสิบ บาท ค่าแนะนำอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ บาท ฟรีค่าขนส่ง จำนวน ห้าสิบ ก้อน รวมยอดโอน ห้าพันห้าสิบ บาท จะค่าแนะนำอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ฟรีค่าขนส่ง จำนวน หกสิบ ก้อน รวมยอดโอน หกพันเก้าสิบ บาท ค่าแนะนำอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ฟรีค่าขนส่ง จำนวน แปดสิบ ก้อน รวมยอดโอน แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ค่าแนะนำอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ฟรีค่าขนส่ง จำนวน หนึ่งร้อย ก้อน รวมยอดโอน หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท ค่าแนะนำอยู่ที่หนึ่งพันเก้าร้อย
รับตัวแทน natchawadi gold soap
บาทฟรีค่าขนส่ง
จำนวนสิบก้อน
รับทันทีกำไลหินปี่เซียะจากฮ่องกงหนึ่งเส้น จำนวน ยี่สิบ ก้อน รับทันทีกำไลหินปี่เซียะจากฮ่องกงสองเส้น จำนวน สามสิบ ก้อน รับทันทีกำไลหินปี่เซียะจากฮ่องกงสองเส้น และจี้นาคราชอุ้มแก้วหนึ่งองค์ จำนวน ห้าสิบ ก้อน รับทันทีกำไลหินปี่เซียะจากฮ่องกงสองเส้น และจี้นาคราชอุ้มแก้วสององค์ จำนวน หนึ่งร้อย ก้อน รับทันที องค์ปู่มุจรินหนึ่งองค์ จำนวน ห้าร้อย ก้อน กำไลหินปี่เซียะจากฮ่องกงสามเส้น และจี้นาคราชอุ้มแก้วสามองค์ และองค์ปู่มุจรินหนึ่งองค์
จำนวนหนึ่งพันก้อน กำไลหินปี่เซียะจากฮ่องกงสามเส้น และจี้นาคราชอุ้มแก้วสามองค์
การชำระเงินของแบรนด์นัชวดีมีอยู่สองช่องทาง
และ
คือแบบชำระเงินปลายทาง เพื่อป้องกันการสั่งของที่ไม่ได้รับสินค้าจริง และทางแบรนด์บวกเพิ่ม สามสิบ บาท ตัวแทนทุกคนต้อง confirm กับลูกค้าว่าถ้าปฏิเสธต้องยินดีจ่ายค่าส่งทั้งไปและตีกลับ การชำระเงินแบบโอน โอนผ่านบัญชีธนาคาร ถ้าชำระเสร็จแล้วทางแบรนด์จะตรวจสอบเรียบให้เรียบร้อยว่า อ่า ชำระเรียบร้อยนะคะเนาะแล้วก็จะจัดส่งให้กับลูกค้าทันที แต่ถ้าเป็นเปิดบิลตัวแทน ยี่สิบ ก้อนขึ้นไป รับโอนอย่างเดียวค่ะ